ครับ ลำดับสุดท้ายนี้ขออนุญาตแนะนำการ ดาวน์โหลดปพ5นะครับเพื่อนำมาตรวจสอบกับปพที่เราดำเนินการเป็นรูปเล่ม นะครับก็ให้ไปที่เมนูรายงานนะครับเลือกปพ5นะครับ จากนั้นเลือกรายวิชานะครับจะสังเกตได้ว่ารายวิชาจะไม่ปรากฏ นะครับเราต้องไปเปลี่ยนระดับชั้นให้ตรงกับรายวิชาที่เราเปิดสอน นะครับ พอเลือกระดับชั้นที่ตรงกับรายวิชาที่เปิดสอนแล้ว นะครับรายวิชาก็จะ ปรากฏขึ้นมานะครับสอนกี่วิชามันก็จะปรากฏขึ้นมานะครับจากนั้นคลิกรายวิชาที่เราต้องการ นะครับคลิกแยกห้อง นะครับแล้วก็คลิกที่คำว่า PDF นะครับโปรแกรมก็จะดาวน์โหลด ไฟล์ PDF นะครับผลการเรียนให้กับเรา นะครับจากนั้นบันทึกแฟ้มเป็นแล้วก็ตอบตกลง นะครับ โปรแกรมก็จะให้เราตั้งชื่อแล้วก็ตั้งชื่อให้มันสอดคล้องกับชื่อรายวิชาของเรานะครับ จากนั้นคลิก Save เรียบร้อยแล้วครับ ทีนี้เราจะเปิดดูเราก็คลิกที่ โปรที่เราดาวน์โหลดขึ้นมานะครับโปรแกรมก็จะ ปรากฏ เป็นข้อมูลนะครับ ที่สำคัญเราต้องตรวจนะครับผลการเรียนที่สำคัญก็คือ เช็คตรวจสอบผลการเรียนคะแนนรวมตรงกับปพในเล่มของเราหรือไม่ นะครับคุณลักษณะ อันพึงประสงค์ของนักเรียน ครบถ้วนสมบูรณ์หรือไม่ นะครับคุณลักษณะจะมีทั้งหมด8ข้อ นะครับการคิดวิเคราะห์ก็จะมีทั้งหมด5ข้อนะครับส่วน เวลาเรียนนะครับเราไม่ต้องลง นะครับขอดูทั้งหมด3ส่วนนี้เป็นหลักนะครับเพื่อความถูกต้องสมบูรณ์ของข้อมูล นะครับก็ขออนุญาตเพิ่มเติมให้กับคุณครูเพียงเท่านี้ครับผม